คืออันเนี้ยเกมแบบเนี้ยเพื่อไทยเองเนี่ยก็หวั่นไหวเพราะว่า มันจะกลายเป็นการต่อสู้ระหว่างตัวแทนของสองขั้วไงนะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยขั้วฝั่งที่ไม่เอา พรรครัฐบาลเดิมเนี่ยกลายเป็นว่าก้าวไกลเนี่ยได้ช่วงชิงพยายามช่วงชิงกระแสนำมาเป็นตัวแทนนะครับ
ใช่ คือเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็กระบวนการต่างๆวิธีการและกลยุทธ์ที่ก้าวไกลกำลังใช้อยู่ในขณะนี้ยังคิดว่าตอนนี้เพื่อไทยเองเนี่ยก็หวั่น
ครับ
หวั่นมากด้วยไม่ใช่หวั่นธรรมดานะถึงขนาดเมื่อวานนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะเป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทยออกมาพูดถึงเรื่องของยุทธการ IO ปลุกปั่นยุยงหรือแม้แต่เรื่องของ การทำคอนเทนต์ต่างๆผ่านทางกระแสออนไลน์เนี่ยนะคะคุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าเนี่ยจากข่าวที่เกิดขึ้นมันก็มีทั้ง IO ที่มาจากหลายส่วนนะคะนำมาใช้เป็นนักรบไซเบอร์คอยคอมเมนต์โจมตีพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามคอยแชร์ข้อมูลแต่ด้านบวกของตัวเองแล้วก็มีการปั่นโพลต่างๆค่ะที่รับฟังความเห็นผ่านทางออนไลน์ให้เชื่อว่ากระแสดีจนเกิดเป็นอุปทานหมู่โดยคนที่ทำจะใช่ user ที่ไม่มีตัวตนนะคะขออภัยคนที่ทำเนี่ยจะเป็น user ที่ไม่มีตัวตนและก็มี user ที่มีจำนวนมากแล้วก็ไม่ต้องแจ้งบัญชีรายจ่ายของพรรคด้วยรวมถึงมีการตัดต่อคอนเทนต์ปลายเปิดให้คนเข้ามาต่อว่าโจมตีเรื่องนี้เนี่ยเป็นการทำงานใต้ดินแล้วก็ชกใต้เข็มขัดทำลายความนิยมของพรรคการเมืองคู่แข่งค่ะแล้วก็กระทุ้งไปยังกกต.บอกกกต.ช่วยตรวจเช็คหน่อยว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยใครเป็นคนทำใครเป็นคนสั่งการมันเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มไหนเนี่ยนะคะ
โอ้นี่อย่างที่คุณบอกนะ
ค่ะ
นี่ถ้าไม่หวั่นไหวนี่ไม่ออกมานะแสดงว่าโดนเยอะนะโดนเยอะ
ใช่ ใช่ ถูก
นะ